วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาฝนก็ได้ตกที่วัดหนองหัวฟาน อนุโมทนาบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิรุณ ได้ประทานฝนมาให้แก่มนุษย์สรรพสัตว์พืชพันธุ์ธัญญาหาร ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ข้าวน้ำสมบูรณ์ ขออนุโมทนาบุญร่วมกันสาธุสาธุสาธุ